ครึ่งกิโลพอดีเลย
ครับ
เท่าไหร่ ฮะ 30ก็60 บาทเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นี่นะครับข้าวเหนียวมะม่วง ซื้อมาเมื่อกี้ครับ เลิกงาน ซื้อมา 60 บาทครับผม เดี๋ยวเทน้ำยากะทิเลยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวดูจะอร่อยไหมเนาะ ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงก็หวาน ข้าวเหนียวก็อร่อย บวกกะทิ เค็มนิดนึงพอดีเลยครับ แซ่บอยู่ครับ กินทุกวันไม่ดีนะครับอ้วน นี่นานๆกินทีแล้วดูมันครับ เลิกงานมาเหนื่อยๆนะครับ ก็อร่อยครับ พี่ๆท่านไหนน้องๆท่านไหนที่อยากได้ กำไลแก่นมะขาม หรือกำไลไม้ดำ ทักมาสอบถามได้นะครับผม ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ผมลงไปเมื่อคลิปที่แล้ว ก็ไปเปิดดูคลิปที่แล้วนะครับพอดีตอนนี้ไม่ได้เตรียมไว้ครับลืม แซ่บอยู่นะครับข้าวเหนียวก็อร่อย อยู่บ้านก็มีนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ กินได้ทั้งดิบแล้วก็สุกเหลืองๆหมายถึงอ่อนนะครับ ดิบก็คือยังไม่สุก รสชาติหวานไม่มากนะครับ น้ำดอกไม้ ขอบคุณที่มารับชมและติดตามนะครับ ผมเพิ่งเริ่มหัดทำคลิป แต่คลิปผมช่องผมมาเปิดมานานนะครับ ทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง ข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ เป็นข้าวเหนียวมูน เดินไปซื้อที่ปากซอยเมื่อกี้ครับ คงจะเห็นร้านที่ซื้อแล้วนะครับ เพราะ กินเยอะก็ไม่ดีนะครับ อิ่ม สุดยอดนะครับ ก็ทำคลิปนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยเป็นนะครับ ยังคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ยังโม้ไม่เก่ง สมัยเป็นเด็กกินไม่เป็นนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง ถ้าจะกินก็มะม่วงไปเลย โตมากินเป็นเฉยเลย ทุเรียนด้วยครับ แต่ก่อนยังกินไม่เป็น โตมากินเป็นเฉยเลย นี่ครับ หมดแล้วครับ มะม่วงสุกกับข้าวเหนียวมูน ก็คือข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวมาเจอมะม่วงดิบ มันเป็นยังไงมะม่วงดิบ นี่ครับมะม่วงดิบ บ้านผมเรียกมะม่วงดิบ ก็คือมะม่วงที่ยังไม่สุก นี่นะครับ เป็นมะม่วงมัน ซื้อมา 20 บาทเมื่อกี้ครับ เมื่อปีที่แล้ว มาทำงานใหม่ๆครับ มะม่วงนี่กินบ่อยมาก เขาบอกกันโควิดได้ โอ้โห กลัวโควิด แต่สุดท้าย พอถึงเวลาติดโควิดก็ไม่รอดครับ ติดเหมือนเดิมครับ เป็นมะม่วงมันนะครับ อร่อย อร่อยดีนะครับ วันนี้จะไม่กินข้าว แต่ก็กินข้าวเหนียวมะม่วงไปแล้ว แซ่บๆ แซ่บถึงขั้นเลียเลยครับ น้ำจิ้มนี้ น่าจะ น้ำตาล 70% ครับ พริก 20 ผงชูรส 10 ตามรสชาติที่ลิ้นได้สัมผัสนะครับ ลิ้นระดับ แยกรสได้ จมูกแยกกลิ่นได้ เหงื่อแตกเลย เพราะว่าไม่ได้เปิดพัดลมครับ เดี๋ยวเสียงมันเข้า ตบท้ายไข่ต้มเมื่อคืนเป็นคลิปแรกที่ทำเมื่อคืนนะครับ ก็ลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้คือคลิปที่ 2 ไข่เมื่อคืนกินไม่หมดนะครับ ทดสอบต้มดู เดี๋ยวเอาจานมาใส่ก่อน ใส่เปลือก นี่ ตอกแบบวัยรุ่นใจร้อนนะครับ หน่อย นี่ ต้มเมื่อคืนครับ เครื่องต้มไข่ รีวิวไปเมื่อคืนครับ ซื้อจาก Lazada ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินไข่หยอดกับซอส นี่ ยังสวยๆอยู่เลย ซอส ปัก นี่น่าจะเปิดดังเหมือนซิปโป้นะ ป๊อกป๊อก ใครรู้จักไฟแช็กซิปโป้บ้างครับ ตัวหนึ่งประมาณ 5,000 บาท โอ้โห โคตรแพงเลย แต่แพงสำหรับผมนะครับ กินฟองเดียวนะครับ รู้สึกว่าอิ่มครับ ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ